ลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถต้องทำยังไงบ้างนะคะเอ่อง่ายๆเลยนะคะเบื้องต้นนะคะ เตรียมเอกสารตามอาชีพการงานที่เราทำอย่างชัดเจนนะคะ และก็รอที่บ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่สาขาวิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะ เราเช็คเครดิตฟรีส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศนะคะพี่ๆในกรณีที่ฝ่ายขายหรือว่าเซลล์นะคะ รายงานรายละเอียดตัวรถ หรือแจ้งรายละเอียดตัวรถไม่ชัดเจนไม่ตรงปกตามที่แจ้งนะคะ เพราะฉะนั้นจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วไม่ต้องเซ็นรับรถนะคะพี่ๆสบายใจได้เลยนะคะต่อให้เราจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็เป็นแค่เพียงใบเปิดทางนะคะ ว่าเราได้ขอสินเชื่อแล้วเราได้สินเชื่อมาแล้ว แต่ถ้ารถไม่สวยไม่ตรงปก เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อเซ็นรับรถนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจัดไฟแนนซ์แล้วเราจะต้องรับรถคันนี้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญในการออกรถนะคะ อย่าลืมนะคะ แจ้งรายละเอียด detail อาชีพการงานให้ชัดเจนอย่างละเอียดเครดิตของเรานะคะ มีผ่อนอะไรบ้าง มีเคยไปยื่นขอสินเชื่ออะไรบ้างนะคะ แล้วระหว่างผ่อนนั้นส่งตรงหรือล่าช้า หรือว่ามีค้างส่งหรือเปล่านั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญถ้าเราไม่อยากเสียเวลานะคะ น้องแนะนำให้แจ้งรายละเอียด detail ของตัวเองให้ชัดเจนอย่างละเอียดด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่ามันเป็นงานต่างสาขานะคะ ต่างจังหวัด ถ้าเราอยากรับรถไวอยากให้ผลอนุมัติไวนะคะ เตรียมเอกสารให้ครบค่ะ เพื่อที่จะรอให้เจ้าหน้าที่เขาวิ่งไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ และก็เราจะได้รับรถเร็วๆนะคะ ผลไฟแนนซ์จะได้อนุมัติเร็วๆค่ะ ถ้านี่เป็นข้อมูลดีๆนะคะ น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดคอมเมนต์ให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ